สวัสดีค่ะ ยายตาพัทยาพากินพาเที่ยวค่ะสวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ โอ้ยโดนสองสามเดือนแล้วล่ะยายบ่ได้ ลง YouTube เพราะปันไดยุ่งยุ่งยากยากๆค่ะ มื้อนี้มาหาน้องสาวน้องฮักยายนงพาเลาะ ยู เอส เอ ค่ะ จะว่ามันหยังพากันบ้าหอบฟางทั้งพี่ทั้งน้อง <laughs> เรื่องแน่แล้วตัดแล้วหาต้นไม้อันนี้เป็นอันชวนชมจ้ะเพิ่นปลูกไว้บ้าน เพิ่นเนี่ยสิบเอ็ดปีแล้วบัดนี้พ่อบัดนี้แล้วก็มาจัดสวนตัดแต่งสวนใหม่แล้วก็เลยให้ยายตาไปปลูกอยู่โรงน้ำแม่มอดนี่แหละค่ะโอ้ยขอบใจหลายๆเด้อยายนงเด้อของมักยายตายายตามาเป็นคนมัก สีชมพูแม่ค่ะ แล้วก็ขูดให้กับพี่อายกับลุงคมพี่อายแล้ว ก็เลยมาตัด ตัดที่มันเป็นแผลออกนะคะมาทาปูนขาวไว้ยายนงเพิ่นสอนเราเก่งยายนงเราเก่งในการเพาะพันธุ์ต้นไม้ ยายตาก็พอเฮ็ดได้ซื่อๆดอก ก็บ่เก่งคือลาวก็มาถามผู้รู้เนาะเพิ่นเลยบอกว่าให้ ยายนงบอกว่าให้เอาปูนขาวหรือปูนแดงก็ได้ตัดรอยแผลที่เฮา ตัดออกนะคะมาทาไว้แล้วไปตากให้มันแห้งก่อนนะ ตากให้มันแห้งก่อนเฮายังเพาะลงกระถางกันมันเน่าจ้ะ เบิ่งต้นนี้คันยายซื้อก็โอ้ยหลายพันบาทเดะนี่ ยายนงเลาให้ เบิ่งแหน่ดากต้นต้นอยู่บักใหญ่ ต้นใหญ่ๆเพิ่น ยายจะไปซื้อกระถาง ยายนงเราอยู่กาฬสินธุ์อยู่อำเภอกำมะลาไสยกาฬสินธุ์ยายมาสองสามรอบแล้วแต่เพิ่นมาจากอเมริกาบ่เห็นน้องโดนคิดฮอด เบิ่งแหน่อันนี้มันคือดากเจ้าของก็ใหญ่คัก <laughs> อู้พอใจหลายมากงาม บ่หน่อยๆต้นสิบกว่าต้นบัดที่นี่อีกเด้ค่ะบัดนี้ นี่บอนสีเบิ่งแน่ชุดย้ายกับตื่นขึ้นมาก็เลยพากันมา อันคั่วอยู่นี่ละเรื่องบอนสีต่างๆยายนงแล้วเพาะไว้แล้วเอามาจากอเมริกาพุ่นล่ะหัวมัน จังใดจังมือเย็นมือดีแต่ขึ้นงามงามเต็มบ้านรอบบ้านเราอยู่ คันไผอยากสร้างน้ำเล้าก็สร้างได้เด้อค่ะยายนง พาเลาะ ยู เอส เอ เป็นร้อยๆต้นแล้วเพาะไว้งามงามสะออนยายก็เลยขอซื้อเพิ่นเพิ่นว่าบ่ให้ซื้อดอกยายตาน้องสิเอาให้บ่นะ กับเล็กๆน้อยๆค่าดินค่าหยังเพิ่นเนาะเพิ่นก็เอาไว้แต่ปลูกแต่ขายนั่นล่ะนี่ก็เป็นบักนาวเด้ค่ะเนี่ยลุงคมพี่อายยายนงเรา เพาะไว้แล้วตัดเตะกิ่งลงแล้วตอนแล้วแล้วก็มาเพาะไว้ เห็นยายตาว่าว่ามีที่หม่องเป็นตะปลูกหลายแล้วยกมาให้ เหียแตกเหียเตียนตั้งพู้นน่ะตั้งต้นก็มีหน่วยแล้ว พู้นน่ะดอกขาวจากภาคอยู่ ต้นบักกูดบักกูดเรายายนงก็หลายบัดนี้ยายก็ ตัดใบ อันนี้บักเดือยเพิ่นเอาไปกินกับปลาแดกบองกับเมียงเมียงแซ่บแซ่บน้องนิดเอามาให้เพิ่นไปน้องนิดอบตเพิ่น อยู่กับมาลาใส่นี่แหละเพิ่น เพิ่นไปตัดน้องสาวยายนง มาจากนาโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่าง เรื่องทั้งเขา เพิ่นข้าวเจ้าเพิ่นฝากไว้ให้ทางนี้เพิ่นเฮ็ดนาสองปีปีละสองเทื่อค่ะเพิ่นมีแม่น้ำเนาะ นี่น้ำข้าวเขียวงามงามทั้งบ้านยายตาแห้งกินกินอยู่อีกแล้วนี่เพิ่น ข้าวหอมมะลิเพิ่นฝากให้เทั้งข้าวเหนียว เดี๋ยวไปตักบาตรค่ะกลับไปบ้านพัทยาพุ่นละมื้อนี้ พี่กับน้องทั้งป้านางทั้งน้องนี่พากันหอบมาให้โอ้ขอบคุณหลายๆสะอ่อนนี่ละบ้านเฮาจิตใจดี เนี่ยปะค่ะ ยายน้องเอาหยังให้อีกเนี่ย โอ้ยเลิงเลิงเลิง แต่นี่เป็นสะระแหน่เพิ่นเอามาจากอเมริกาพุ่นล่ะเดี๋ยวสิลองไป สะระแหน่เท็กซัสไปปลูกเบิ่งสิเป็นจั่งใดเลยอยู่สวนเพิ่นบ่น้อย เดี๋ยวมีเบี้ยบักเขีย ต้นบักฮุงยายก็สิไปปลูกไว้นี่ผักกาดหอมก็สิแม่นพันธุ์มาแต่นอกอีกที่ใดบุนี่ผักสลัดเจ้าผักกาดหอมผักสลัดกินกับเมี่ยงแซ่บแฮง ไปกินกับปลาแดกบองตำบักหุ่งดอกยายไปกินกับเมี่ยงดอกนี่ บองปลาแดกบองไว้แล้ว โอ้ยเรื่องนี้ค่ะบอนสีงามคัก สิเลี้ยงดีๆเด้อยายนงเด้อสิเอาติดไปดีๆเราอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้งสองมื้อนั่งเครื่องก็สิมาฮอด วันนี้ก็สิแพ็คว่าบัดนี้ <laughs> ไปใส่ใส่ล่ะ โอ้ยเปิดนี่ไว้
เอออีกต้นหนึ่ง
เบิ่ง ป้าลืมไปต้นใหญ่ของข่อยนี่ใหญ่กว่าหมู่เด้นี่ค่ะต้นเนี่ย นี่นี่ บักใหญ่เลยนี่จัก
ยกขึ้น
ยักขึ้นเลยตี
ยก
เบิ่งยายน้องมาเบิ่งพื้ มันคือมันคือด่าแกด่าไงคักไงเนี่ยเลยโอ้ย
พุ่นนะ
เสาอ่อนเนี่ยเดี๋ยวสิไปซื้อกระถางเด้นี่ไปสารคามสิแวะซื้อกระถางก็เลยสิแพ็ค แพ็คให้มันได้หลายๆเพราะว่าขันท้าย โอ้ยรถคันนี้ขนตะสัตว์ขนตะต้นไม้ เบิ่ง <laughs> นี่ค่ะเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ สะอ่อน
หาเก็บมาใส่
คือ จะหักเด้อ
อืม
ว่าบ้าเท่าใดต้นไม้นี่ มีเท่าใดคนเอาหมด เพิ่นให้เนาะรักใจดีไอ้น้องก็ได้ ไปซื้อกระถางเสีย สิเอาสิเอาใส่กระถางไว้ใส่น้อยจังสิมัดรถยาตานี่ก็ พี่ ต่อสิได้ซื้อรถหกล้ออยู่ดอก มีเงินซื้อบ่ไปดาวซื้อว่าต้นไม้ มาขนคักโอ้ยมันยังสิหมดเนาะบัดนี้ อัน ยายน้องว่าที่ตัดจังสิต้องไปตากแดดไปก่อนพะนะจ๊ะให้มันแห้ง
ผึ่งลม
ผึ่งลมไว้ตีเนาะ เออโอ้ย หักซะเนาะ หักดอกจะหักเลยอีหล่ะ แม่สิรักษาดีๆหรอก เดี๋ยวไปไปล้างไหม อัน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวยายตาแพ็คของก่อน จังใดจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อย่าลืมยายตาเด้อยังคู่เก่ากันบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดปานใด ลงเท่าใดบัดนี้ก็สิเริ่มเฮ็ดไปคือเก่าละ ต้นบักนาวก็สี่ห้าต้นบอนแพ็คไปหมดละขอบใจยายน้องหลายๆเด้อ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาในเด้อฝากบ้านยายนงในเด้อค่ะเด้อยายนงพาเลาะ ยู เอส เอ จ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ